หลังจากที่มีโปรคูณสองมาก็ไม่พลาดครับกับแพ็คนี้ครับผมนี่แพ็ค World Class ประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับซึ่งการนี้เนี่ยหรือกล่องนี้เนี่ยเราเคยเปิดไปแล้วนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าดีไหมยังงี้เลยคนที่ได้ดีคือดีโดดไปเลยแต่ถ้าคนที่ได้ไม่ดีก็ไม่ดีเลยเนี่ยมันต้องรุนซึ่งเติม สองพัน เนี่ยคือตอนนี้มันมีเติมคูณสองด้วยใช่ไหมล่ะก็ลองติดตามตามนี้ดูฮะนี่ก็ลองไปศึกษาดูแล้วว่าเออเติมเป็นวันเป็นวันได้เท่าไหร่กันบ้างก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนี้เนี่ยก็คือซื้อได้หนึ่งแพ็คในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งจุดเด่นของแพ็คนี้เนี่ยคือการ์ดใบนี้ครับลุ้นปีทางด้านของปี Medalist ครับปี ยู ที ปี Journeyman ลุ้น หกถึงแปด โอกาสออกส่วนมากจะเป็นทางด้านของบวกเจ็ดแล้วก็บวกแปดนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดปีนี้เนี่ยรวมค่อนข้างหลายปีเลยนั่นเองนะฮะก็คือแค่สองใบนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนั่นเองแล้วก็เงินอีกเนี่ยประมาณ สี่แสนล้านนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วก็มีคูปองส่วนลดแล้วก็มีทางด้านของการอัปเกรดในการป้องกันด้วยนั่นเองนะครับในราคาหนึ่งแสนล้านจนถึงทางด้านแปดแสนล้านนั่นเองนะครับก็แพ็คละ สองพัน ซื้อไปเลยครับผมในแพ็คนี้จัดปรุยนี่เน่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะเปิดทางด้านของ Serial Product ในกล่องของ Payday ด้วยถ้าใครอยากดูกดไลค์กดคอมเมนต์ไว้แล้วกันด้านล่างนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล่องนี้เราจะเปิดได้อะไรนะครับนี่ สองพัน ครับ ตื่นเต้นเร้าใจจัดไปครับนี่เปิดเงินกันก่อนเลยสี่แสนล้านนะครับได้เยอะมากนะครับแล้วก็ได้ทางด้านการ์ดเนี่ยได้มาสามใบนี่แหละครับนี่เราต้องมาลุ้นว่าเราจะได้อะไรคลิปนี้สั้นๆเลยครับเน้นๆได้ใจความถ้าใครที่กำลังจะเติมเนี่ยลองดูคลิปนี้ก่อนเป็นวิทยาทานนะฮะไปจัดไปครับใบนี้การันตีบวกห้า ซี ซี เอฟ ซี ยี่สิบสาม Hard Worker ยูเวนตุสแล้วก็ ปี ซี ครับใบนี้จัดไปใบแรกครับผม จุกรู แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับไลค์ทุกวันนะครับเอออุ๊ยโอ้โหแล้วเป็นโซบอสไลน์บวกห้าด้วยโอ้โหเปิดมาใบแรกก็คุ้มแล้วนะ ใบแรกฮังการีก็คุ้มแล้วนะครับโซบอสไลน์สามแสนล้านครับโอ้โหแล้วทางด้านของโซบอสไลน์ก็เพิ่งยิงทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยแล้วทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ สองศูนย์ นั่นเองนะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะจัดไปเอาละเพื่อนๆสองใบนี้เอาเปิดใบนี้ก่อนดีกว่าเนาะเราเปิดใบไหนก่อนใบนี้แล้วกันเนาะ อ่ะดูซิว่าใบนี้เราจะได้อะไรครับ แอล เอ็น Home Goal ยี่สิบสาม Hamburger ซี ซี เอฟ ซี ปี ยู เว แต่พลังเริ่มต้นนี้ต้องบอกแล้วว่าหนึ่งสองหนึ่งครับตอนที่เราเปิดเนี่ยเราได้รุ่นฟานิสลอยเออเราได้นิตลอยเดี๋ยวมาดูว่าพี่นันจะได้อะไร
Okay.
มาดูหน้าม้าเปิดกันเออไม่มีไม่มีเราใช้ดวงเราล้วนๆนะได้การได้การนะจัดไปครับผมใบนี้ ขอปี ซี ซี แล้วกันนะใบนี้ เป็นปี เอ้ย ซี ซี จริงว่ะสเปนครับแบ็คโอ้สเปนปีกขวาครับดาวิดซิวาครับใบนี้ ดาวโอ้โหร้อยยี่สิบสี่นะเฮ้ยได้เรื่องนะได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ครับผมเออไม่ยากหรอก ได้ลุ้นได้ลุ้นน่ะพอได้ลุ้นน่ะได้ลุ้นได้ลุ้น สวัสดีครับสวัสดีครับได้ขายเลยครับเอ้ยพี่นานก็ยังได้อยู่ด้วยล่ะได้อยู่นะได้อยู่นะ เตเวส ยู ที หรือยี่สิบสี่นี่ครับโอ้ถ้าเล่น แอล ดับเบิลยู เล่นตัวอื่นดีกว่าครับเตเวสต้องหน้าเป้าครับผมดาวิซิวาร้อยยี่สิบสี่ก็ถือว่าโอเคครับ มา ใบนี้นะคือใบความหวังอะ ใบความหวังอะ ต้องลุ้นอะใบความหวังใบนี้ครับ เมเดลิส ยู ที เจอร์นี่แมน ถ้าออกบวกแปดพลังเริ่มต้นร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสามอะ ขอละ ฮอยลุนยี่สิบสามแดงทำไมหายากจังครับอ่ะขอให้ได้ไวๆแล้วกันทุกคน เมเดลิสพิมพ์มาเลย เอ็ม ดี แอล ครับผมที่ช่องคอมเมนต์ เอ็ม ดี แอล ครับผม สองพัน แพ็คนี้ เอ็ม ดี แอล ครับมาไปครับโรนัลโด อาร์ ไนน์ เอ็ม ดี แอล จัดไปฮะ ใบนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงขอบวกแปดขอบวกแปดนะแล้วเมเดลิสจริงครับอุ้ยเราเป็น ประเทศอะไรวะนี่คานูคานูโอ้คานูบวกเจ็ดครับโอ้ย โอ้โหเสียดายบวกแปดร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับใบเนี้ย โอ้คานู ออกบวกเจ็ด บวกแปดนี่ร้อยยี่สิบเจ็ดอะเสียดายเลย คานูครับ โอ้โห ถ้าร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ได้แอคนะกองหน้าอาร์เซนอลเก่าด้วยนะครับคนนี้ แล้วปีเมเดลิสแม่งมาจริงว่ะตอนเราเปิดเราก็เปิดได้บวกเจ็ดเดี๋ยวเรายาสบาวครับโอ้เสียดายเลยนะได้รวมๆนะครับรวมๆนะครับโอ้โหรวมๆประมาณสองล้านห้าครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับสองล้านห้านะเนี่ยเนี่ยโอ้ขายได้อยู่นะครับสองล้านห้านี่ถ้าบวกแปดดูครับพลังร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะโอ้ยคานูครับแล้วโอ้โหรูปร่างพี่แกนี่อย่างสูงนะแล้วดูฟัวเซนอนครับ เสียดายครับดาวิดซิวานี่ขายได้อยู่แล้วครับไงก็คลิปนี้ใครที่กำลังจะเติมซื้อกล่องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพ็คที่น่าลุ้นเลยนะฝากกดไลค์กดติดตามไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ